เล่าหมดเปลือก Beijing Institute of Technology นะคะ หรือว่าเป่ยจิงหลี่กงต้าเฉวยหรือคนจีนชอบเรียกว่าเป๋หลี่กงนะคะเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำด้านวิศวกรรมศาสตร์ที่ตั้งอยู่ในเมืองปักกิ่งนะคะ ติดอันดับที่ สิบสี่ ของประเทศจีน มีทุนการศึกษาด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่รู้สึกว่าค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวนะคะ ติดโครงการ เก้าแปดห้าสองหนึ่งหนึ่ง Double First Class ของประเทศจีนนะคะ ก่อตั้งมาตั้งแต่ในปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ เนาะ ซึ่งเขาในตอนแรกเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งอยู่ในเมืองปักกิ่งนะ เขาตั้งอยู่ในเมืองเหยียนอันนะคะ แล้วก็โดนย้ายมาในเมืองปักกิ่งทีหลังนะคะ ซึ่งมหาวิทยาลัยนี้เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกที่เป็นการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการธรรมชาติวิทยาศาสตร์ของประเทศจีนค่ะ อยากจะบอกว่าที่เนี่ยวิจัยเก่งมาก แล้วก็ว่าเก่งด้านหุ่นยนต์มากๆเลยนะคะ ก็แต่ละปีเนี่ยได้รับเงินลงทุนจากรัฐบาลจีนค่อนข้างเยอะเพื่อที่จะมาวิจัยด้านหุ่นยนต์ของประเทศจีนนะคะ สาขาที่ดังของที่นี่นะคะ เขาเนี่ยจะดังด้านของ Armament Science and Technology ก็คือจะเป็นเทคโนโลยีอาวุธนะคะ แล้วก็จะดังด้าน Intelligence Manufacturing Engineering นะคะ ก็คือด้านการผลิตอัจฉริยะค่ะ Mechatronic Engineering นะคะ Control Science Engineering Automation ปัจจุบันนะคะมีนักเรียนทั้งหมด สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ด คนนะคะ ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ นักเรียนต่างชาติเนี่ยมีทั้งหมด สองพันแปดร้อย คน แล้วก็มีนักเรียนไทยทั้งหมด ยี่สิบ คนนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนไทยยังไม่เยอะค่ะ ถ้าใครอยากที่จะแบบไปเรียนในมหาวิทยาลัยชั้นนำที่นักเรียนไทยยังไม่เยอะนะคะ ก็สามารถเอามหาวิทยาลัยนี้ไปในอ้อมอกอ้อมใจได้นะคะมีภาคอินเตอร์ด้วยมีทุนการศึกษาด้วยนะคะ ซึ่งภาคอินเตอร์ของเขานะคะ เปิดค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ ภาคอินเตอร์ของเขานะคะจะมี Mechanical Engineering Automation Computer Science and Technology นะคะ Electronic Science and Technology เนาะ แล้วก็มี Mechatronic Engineering นะคะ แล้วก็ Aeronautical Engineering ด้วยนะคะ อย่างที่พี่บอกไปนะ มีทุนการศึกษาด้วย แต่ถ้าสมมติว่าใครไม่ได้ซีเรียสเรื่องทุนเนี่ย ค่าเทอมก็คือราคาโอเคเลยทีเดียวค่ะ ค่าเทอมภาคอินเตอร์ของเขานะคะ จะอยู่ที่ สามหมื่น หยวนต่อปีนะคะ ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อปีค่ะ ส่วนภาคจีนนะคะ จะอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน หยวน ซึ่งค่าหอพักของเขานะคะ ก็คิดเป็นรายเดือน ซึ่งจะมีตั้งแต่ หกร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยอยู่หอพักแบบไหนเนาะพี่รู้สึกว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ถ้าสมมติว่าเราสนใจด้านวิศวกรรมศาสตร์อยากอยู่ในเมืองปักกิ่งอยากได้ทุนการศึกษา และโดยเฉพาะที่เป็นสาขาพวกหุ่นยนต์ Automation Mechatronic Engineering อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแนะนำมหาวิทยาลัยนี้มากๆเลยนะคะ ถ้ามีคำถามเลยนะคะ สามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้ อย่าลืมกดไลค์แชร์ follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย